เดี๋ยวให้ผู้บริหารของเรานะฮะมอบดอกไม้ให้กับอิงครับ ได้ไหมฮะยังมีอีกหนึ่งช่อนะฮะของบิวกิ้นด้วย นี่นะครับ คุณณัฐธรทำใบเสนอราคาแจ้งบิวกิ้นมาได้เลยนะฮะยาริสคอสิบคันนะฮะ โอเคครับภาพหมู่อีกหนึ่งครั้งไหมได้แล้วเรียบเรียบร้อยยังฮะได้ยัง ได้ยังฮะอีกหนึ่งอีกหนึ่งช็อตครับอีกหนึ่งช็อต โอเคไหมฮะ เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณ
อาจจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะจากพวกเราสองคนจาก เอ่อกิจกรรมต่าง ๆ ของ Yaris Yaris Cross ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของอิ้งค์ วรันธรด้วยค่ะขอบคุณ
ครับอิงค์วรันธรครับทุกคน บิวกิ้นฮะ
ครับก็วันนี้สนุกมากเลยนะครับ ดีใจที่ได้มาเจอทุกคน แล้วก็ขอบคุณทางโตโยต้าแล้วก็ขอบคุณ Yaris Cross ครับที่ทำให้มีกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับผมแล้วก็หวังว่าเราจะได้มีอะไรสนุกๆทำร่วมกันอีกในอนาคตครับผม ขอบคุณครับ
บิวกิ้นครับ และแน่นอนครับทุกคนฮะขอพลังเสียงดังๆอีกสักครั้งหนึ่งส่งท้ายให้กับอิงค์และบิวกิ้น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะพี่นุ้ยสวัสดี
ขอบคุณครับ เจอกันนะฮะ เอาล่ะวันนี้สุดท้ายแล้วจริงๆฮะ